วันนี้ก็เข้าสัปดาห์ที่ 5 นะครับ ซึ่ง ก็เริ่มทำ ที่หลบที่พัก ที่เกาะให้กุ้งเพิ่มไว้นะครับ เพื่อเวลาที่ เขาลอกคราบแล้วเนี่ย จะได้มีที่ หลบที่พักที่เกาะนะครับ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกุ้งตัวอื่นที่แข็งแรงกว่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าที่หลบที่เราทำเพิ่มไว้นะครับ จะมีกุ้งเข้ามา อยู่อาศัยหรือเปล่านะครับ ในบ่อแรกนะครับ ก็จะเห็นมีกุ้งเข้ามาอยู่ใน ขวดที่เราตัดทำเป็นแพลอยน้ำให้เขานะครับ ก็มีกุ้งเข้ามาหลบอาศัยอยู่นะครับ แล้วก็ นะครับ กุ้งตัวนี้ครับ ตัวบนนะครับ เพิ่งลอกคราบไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาเกาะ อยู่กับเชือกที่เราห้อย ทำเป็นที่เกาะให้เขานะครับ ตัวนี้จะเป็นของบ่อที่2นะครับ ครับ ก็มีกุ้ง ตัวนี้น่าจะเพิ่งลอกคราบไปเหมือนกันครับ ครับ ขึ้นมาเกาะอยู่ข้างบน แพขวดของเรานะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ จะเห็นว่ามีกุ้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปอยู่ในขวด แพลอยน้ำของเรานะครับ อันนี้จะเป็นของบ่อที่3นะครับ ในขวดแพลอยน้ำนะครับ ก็จะมีกุ้งมาอาศัยอยู่นะครับ 2 ตัวนะครับ อ๋อ นี่อีกตัวนึงครับ 3 ตัวนะครับ ที่เรา ทำไว้4ช่องนะครับ มีกุ้งเข้ามาอยู่3ตัวเลยนะครับ แล้วก็ด้านใต้เนี่ยครับ ก็จะมีกุ้งอีกตัวหนึ่งครับ อยู่บนก้อนหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของบ่อที่4นะครับ แพขวดลอยน้ำนะครับ ก็จะมีเข้ามาอยู่2ตัวนะครับ นะครับ 1ตัวแล้วก็ นะครับ เป็นเงาอยู่นี้ตัวหนึ่ง อยู่คู่กันนะครับ2ตัว โอ้3ตัวเลยครับ มีตัวเล็กนะครับอยู่ใน ขวดที่2นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่5นี้นะครับ เราก็ได้ทำ ที่รองอาหาร ให้เขาใหม่นะครับ เดิมเนี่ยที่เราใช้ถุงปุ๋ยตัด แล้วก็เป็นตัวรองรับอาหาร ก่อนจะถึงพื้นนะครับ แต่ว่า ก็ยังเกิดปัญหาอาหารตกค้างแล้วก็เป็นตะกอนดำอยู่ ก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว ก็โดยใช้ เป็นตะกร้านะครับ วางด้านบนด้วย มุ้งไนล่อนสีฟ้านะครับ เพื่อเป็นตัวรองรับ อาหารเม็ดที่จะร่วงหล่นลงไปนะครับ ให้อยู่บน มุ้งไนล่อนสีฟ้าแทนนะครับ ซึ่งก็จะสูงขึ้นมาจากพื้นเนี่ย ประมาณ 40 เซนนะครับ ก็จะ พยายามไม่ให้ อาหารเนี่ยตกลงไปสู่ พื้นก้นบ่อนะครับ เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นแล้วก็ ไม่รู้ว่าเขากินหมดหรือไม่หมดอย่างไรนะครับ แต่ว่า ถ้าเรา ใช้วิธีนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นอาหารเม็ดนะครับที่ หล่นลงไปอยู่บน มุ้งไนล่อนสีฟ้า ที่เราวางไว้อยู่เหนือ ปากขอบตะกร้านี้นะครับ ถ้าไม่หมดเนี่ยเราก็ให้น้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าหมดเนี่ยเราก็จะให้ตามปริมาณเท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของ อาหารที่เหลือทิ้งเสีย กลายเป็น ตะกอนดำนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเริ่มเน่าเสียได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีกุ้งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นมีกุ้ง อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ในบ่อที่1เนี่ยนะครับ เขาก็อยู่ตรง กลางของตะกร้า เข้าใจว่า น่าจะมา กินอาหารที่อยู่บนมุ้งไนล่อนสีฟ้า ที่เราวางไว้อยู่บนขอบตะกร้านี้นะครับ ก็ ลองทำไว้ทุกบ่อเลยนะครับ ทั้งหมดก็ 4 อัน 4 บ่อนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นของบ่อที่2นะครับ เราก็จะเห็นว่า อาหารเม็ดที่เราให้ไว้นะครับ เมื่อเขากินไม่หมดเนี่ยก็จะเป็นตะกอน รวมตัวกันเป็นก้อน ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ กุ้งเขาจะไม่มากินอาหารในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็น อาหารที่เน่าเสียนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ย เมื่อทิ้งเอาไว้ มันก็จะกลายเป็นตะกอนสีดำนะครับ แต่อย่างเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามีตะกอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ สามารถที่จะ ใช้ มอเตอร์ดูดตะกอนนะครับ ช่วยในการดูดตะกอนนี้ออกมาได้ง่าย ๆนะครับ ส่วนบ่อที่1นี้นะครับ อาหารที่เราโรยไว้ทางด้านบนนี้นะครับ กุ้งเขาจะค่อนข้างกินได้หมดนะครับ ก็จะเหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของบ่อที่4นะครับ ก็ ถ้ามองอย่างนี้เราก็จะเห็นเลยว่าอาหารที่เราโรยไว้นะครับ ก็จะไม่เหลือตกค้างเลยนะครับ กุ้งเขาก็จะกินได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่เราโรยอาหารไว้ อาหารก็เหลือน้อยลงไปนะครับ กุ้งเขาก็กินกันได้หมดนะครับ ไม่เหลือเป็นเศษอาหาร ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนกลายเป็นตะกอนสีดำนะครับ ส่วนบ่อที่4นะครับ เราก็ นำมาวางไว้อยู่1ชุดเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ ลองพวก ไส้เดือนน้ำแล้วก็ปลาสับนะครับ ที่เราจะให้เขาเป็นอาหารนะครับ สังเกตว่าก็จะมีกุ้งอยู่ตัวนึงครับเนี่ยเขาอยู่บน มุ้งไนล่อนสีฟ้านะครับ ที่เราวางไว้อยู่บนขอบตะกร้านะครับ เขาก็น่าจะมาเก็บเศษอาหารกิน ตามปกติของเขานะครับ อันนี้ลองใช้มาอยู่ประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ เห็นผล ในทางที่ดีเลยนะครับ ว่า เราสามารถมองเห็นอาหารที่ เรานำ มาโรยให้เขาได้ทั้ง4บ่อเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขาก็จะกินอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ไม่เกิดเป็นอาหาร เหลือทิ้ง ทำให้เกิดการหมักหมมแล้วก็เกิดการเน่าเสีย ของน้ำนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ไม่ได้ เปิดมอเตอร์ปั๊มออกซิเจน ให้กับเขาแล้วนะครับ ทั้ง 4 บ่อเลยนะครับ เราก็ใช้ การเพิ่มออกซิเจนในน้ำเนี่ยด้วยระบบ ถังกรองน้ำของเรา ที่เราออกแบบไว้แทนนะครับ กุ้งเขาก็ยังสามารถที่จะ อยู่อาศัยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ทั้งการกินการอยู่ การลอกคราบนะครับ ก็ยังมีอยู่อย่างปกติอยู่นะครับ